สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fourtime Podcast สาระดีๆใน สี่ นาที พบกับผมอิชชี่เป็นผู้ดำเนินรายการ เชิญมารับฟังกันได้เลยครับ หลายคนคงรู้จักคุณ Christopher Columbus ดีนะครับ เขาคือผู้ที่ค้นพบอเมริกานะครับ เป็นนักสำรวจชาวยุโรปที่ต้องการพิสูจน์ว่าโลกเนี่ยมันไม่กลม โดยตอนที่เขาพบเจออเมริกาเนี่ยเขามีแผนว่าเขาเนี่ยจะเดินทางไปประเทศอินเดียนะครับจากทวีปยุโรปด้วยการล่องเรือไปทางทิศตะวันตกแทนที่จะไปเดินทางบนบกทางทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งระหว่างที่เขาล่องเรือไปเนี่ยเขาก็บังเอิญไปเจอกับผืนแผ่นดินใหม่เนี่ยซึ่งต่อมาเนี่ยถูกเรียกว่าทวีปอเมริกานะครับ ปัจจุบันเนี่ย Columbus เนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษแห่งชาตินะครับ ถึงเรียกว่ามีวันหยุดของ Columbus นะครับ คือวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ แต่เมื่อกาลเวลามันผ่านไปเรื่อยๆนะครับ มีการค้นพบข้อมูลใหม่หรือหลักฐานใหม่ๆนะครับ มันเลยทำให้ประวัติของ Columbus เนี่ยเปลี่ยนไปนะฮะ ข้อมูลนี้นะครับ ข้อมูลของ Podcast นี้นะครับ ได้มาจาก YouTube Channel หลาย Channel เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคครับ เรื่องที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Columbus นะครับ แบ่งแยกเป็น สาม เรื่องนะครับ อันแรกนะครับ Columbus เนี่ยเป็นคนที่พิสูจน์ได้ว่าโลกกลมนะครับ ความจริงแล้วเนี่ย โลกเนี่ยมันกลมอยู่แล้วนะครับ มันเป็นความรู้ทั่วไป Columbus เองก็รู้ว่าโลกมันกลมอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในแต่ละชาติหรือแต่ละศาสนาแต่ละประเทศเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปในเรื่องของขนาดหรือการวาดแผนที่ เพียงแต่ว่า Columbus เนี่ยเขาคิดว่าโลกเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้มากนะครับ เลยคิดว่าถ้าล่องเรือไปเนี่ยจะไปเจออินเดียก่อนนะครับ ก่อนที่จะขี่ม้าไปทางตะวันออกนะฮะ อันดับสองครับ Columbus เป็นผู้ค้นพบอเมริกานะครับ อันนี้จริงส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไม่ทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Columbus เนี่ยไม่เคยไปเหยียบบนทวีปอเมริกาเหนือเลยด้วยซ้ำนะครับ ตอนที่เขาเดินทางมาเจออเมริกาเนี่ยเขามาเจอหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนนะครับ ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ห่างจากอเมริกาออกไปเนี่ยหกร้อยกิโลเมตร ส่วนชื่อทวีปอเมริกาเนี่ยมันมาจากนักสำรวจที่ชื่อว่าคุณ Amerigo Vespucci นะครับซึ่งเป็นคนที่เดินทางหลังจาก Columbus ออกเดินทางมา แต่ตอนในสมัยนั้นน่ะ ตอนที่เขาวาดแผนที่ขึ้นมาเนี่ย มันมีการให้เครดิตของทั้ง Columbus แล้วก็ Amerigo Vespucci ทั้งสองท่านนะครับ แต่ดูเหมือนว่า Amerigo Vespucci เนี่ยจะมีเนื้อหาหรือมีรายละเอียดที่เหมาะสมกว่าสุดท้ายเนี่ยทวีปเลยเนี่ยเลยถูกตั้งชื่อว่าเป็นทวีปอเมริกานะครับ ข้อสามครับ Columbus เป็นผู้ก่อตั้งชุมชนหรือต่อตั้งประชากรบนอเมริกานะครับ ความจริงแล้วเนี่ยเกาะที่ Columbus ไปเนี่ยนอกจากจะไม่ใช่อเมริกาแล้วนะครับ มันยังมีชนเผ่าพื้นเมืองอยู่มากมายครับ แต่ชนเผ่าพื้นเมืองเหล่านั้นนะช่วงนั้นนะประสบปัญหาโรคระบาดอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ทำให้เกาะบางเกาะเนี่ยมันแทบจะไม่มีคนอยู่เลย Columbus ก็เลยตัดสินใจเนี่ยไปสร้างเมืองสร้างชุมชนของสเปนขึ้นนะครับ และนี่เป็นสามสิ่งที่ใครหลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับเกี่ยวกับ Columbus ทีนี้ผมขอนอกเรื่องนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาในวันนี้ แต่มันเป็นเกี่ยวกับการหาข้อมูลของผมแล้วกันนะครับ คือก่อนที่ผมจะทำ Podcast นี้เนี่ยผมยอมรับเลยนะครับ ผมหาข้อมูลไปน้อยมากนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมมักจะชอบทำข้อมูลในเชิงของ แอนตี้หรือ Fact ที่จะมาพูดจากเรื่องนึงอ่ะให้กลายจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากไม่ดีเป็นดีจากดีเป็นไม่ไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก่อนทำคลิปนี้เนี่ยครับผมดีใจมากนะครับที่ผมทวนข้อมูลอีกสักนิดนึงนะครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ยเป็นมีความ unbiased มากขึ้นนะครับ เรียกว่าถ้าผมไม่หาข้อมูลชุดนี้ผมน่าจะด่า Columbus ยับเลยนะครับในคลิปนี้ เนื้อหาของเนื้อหาที่สำคัญของวันนี้นะครับ นอกจากเนี่ยมันจะทำให้ผมรู้จัก Columbus มากขึ้นอย่างจริงๆนะครับ ต้องพูดว่าจริงๆเลยนะครับ มันยังสอนผมอีกอย่างนึงครับว่าคือความรู้ข้อมูลในประวัติศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นณตอนนี้หรือแม้กระทั่งทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่รอให้ข้อมูลใหม่เนี่ยมาล้มล้างเฉยๆนะครับ เพราะประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการกระทำของคนในอดีตอย่างเดียว มันเกิดจากการตีความของคนในยุคปัจจุบันด้วย ก็เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ดีนะครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกสาม นะครับ ขอบคุณที่เสียเวลารับฟังครับ สวัสดีฮะ